ขอความเมตตาแห่งองค์พระพิฆเนศ ผู้ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง โปรดประทานพรแก่ข้าพเจ้า ให้มีปัญญาที่เฉียบแหลม สติปัญญาที่แจ่มใส สามารถขจัดอุปสรรคที่ขวางกั้น นำพาให้ข้าพเจ้าเดินทางสู่ความสำเร็จ ขอพระองค์โปรดดลบันดาล ให้ข้าพเจ้ามีความอดทน มีความกล้าหาญที่จะเผชิญกับความยากลำบาก และก้าวผ่านทุกปัญหาด้วยความมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งที่ทำ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า เต็มไปด้วยความสุขความสมหวังและได้รับพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดั่งสายธารที่ไม่สิ้นสุด องค์พระพิฆเนศผู้ทรงปรีชาสามารถขอทรงเป็นแสงสว่างนำทางและ โปรดอยู่เคียงข้างข้าพเจ้าในทุกก้าวของชีวิต ตราบจนความสำเร็จสมบูรณ์ โอมศรีคเณศายะนะมหา